ขอบคุณสำหรับคำพยานนะคะซึ่งประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะ ค่ะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้านะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะคะ พระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดความว่า เหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตาม เขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลา ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้น แต่เรือนไม่ได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา แต่ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามเล่าเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่โง่เขลา สร้างเรือนของตนไว้บนทราย ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้นเรือนนั้นก็พังทลายลง และการซึ่งพังทลายนั้นก็ใหญ่ยิ่ง เผยพระวจนะในหัวข้อสร้างบ้านแห่งชีวิตโดยครูศาสนาอมรศักดิ์อุดมพรนิรันดร์ศิษยาภิบาลคริสตจักรสามแยกเรียนเชิญค่ะ
ขอบพระคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันนี้ ในละวันสัปดาห์นะครับเราได้เห็นถึงพระเจ้าทรงปกป้องดูแลและก็ทรงนำชีวิตของเรานะครับ หลายคนก็เห็นถึงพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่นะครับเป็น ประกาศพระนามของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการปกป้องการดูแลที่มาจากพระองค์นะครับ ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูชีวิตของเรานะครับไม่เคยขัดสนสิ่งใด และก็พระเจ้าก็อวยพระพรเหนือชีวิตครอบครัวของเราอย่างมากมายครับ พี่น้องครับในโลกนี้มีสิ่ง ตรง ข้ามกันเสมอนะครับเมื่อมีสีดำนะครับก็ต้องมีสีขาวใช่ไหมครับเมื่อมีเกิดก็ต้องมีตายนะครับเมื่อสุขสบาย ก็ต้องมีความทุกข์ยากลำบากนะครับเมื่อมีหัวเราะก็ต้องมีการร้องไห้นะครับเมื่อมีรักก็ต้องมีเกลียดชังนะครับเมื่อมีความชอบธรรมก็ต้องมีความอธรรม นะครับเมื่อมีดีก็มีร้ายนะครับมีเมื่อมีคนมีปัญญา ก็มักจะมีคนโง่เขลานะครับ ย้อนกลับมาถามเราทุกคนว่าเราจะเป็นคนแบบไหนที่พระเจ้าพอพระทัยนะครับอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้า ขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่จะเป็น ฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้า เพื่อที่จะสอนชีวิตของข้าพระทั้งหลายเพื่อที่จะให้ข้าพระทั้งหลายเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้นอธิษฐานของการทรงนามจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่นะครับเจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นคำเทศนา บนภูเขาของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นตอนสุดท้ายนะครับจากนั้นขึ้นบทที่แปดแล้วก็ ทรงเลือกสาวกของพระองค์นะครับ แล้วก็ทำภารกิจของพระองค์ ในตอนนี้พระเยซูคริสต์กำลังตรัสถึงการได้ยินและก็การได้ฟังนะครับและการประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า ในเวลานั้นเราจะเห็นถึงผู้คนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่คนชรา แม้แต่สาวกของพระองค์ก็อยู่ในเวลานั้นเพื่อที่จะฟังสิ่งที่พระคริสต์ได้สอนและก็ได้เทศนา สิ่งที่เราได้เห็นก็คือหัวใจสำคัญนะครับของการที่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์คือการที่ ฟังพระวจนะของพระเจ้าและทำตาม ท่านยากอบนะครับซึ่งเป็นน้องชายของพระเยซูคริสต์ก็ได้อธิบายเรื่องของการฟังพระวจนะและการประพฤติตามนะครับในจดหมายของยากอบนะครับบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่นะครับไว้อย่างน่าสนใจมาก กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่ประพฤติตามพระวจนะนั้นไม่เพียงแต่ผู้ฟังเท่านั้นซึ่งเป็นการลวงตนเองเพราะว่าผู้ใดที่ฟังพระวจนะและไม่ประพฤติตามคนนั้นก็เหมือนคนที่ดูหน้า ตนเองในกระจกเงาเพราะว่าเมื่อเห็นแล้วก็จากไป และลืมทันทีว่าตนเองนั้นเป็นอย่างไร นะครับ กำลังบอกกับเราว่าให้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าและประพฤติตามนะครับคำสอนของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นคำสอนที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับชีวิตของเราบอกถึงรากฐานสองชนิดนะครับศิลาและ ทราย นะครับ การเปรียบเทียบนี้นะครับทำให้เราได้เห็นว่า ประการที่หนึ่งนะครับ เรา กำลังสร้างบ้านไว้บนอะไรนี่คือคำถามนะครับ บ้านในที่นี้คือชีวิตนะครับตัวของเราเองว่าเรากำลังสร้าง บนอะไรนะครับสร้างบ้านของเราสร้างชีวิตของเราจะไว้บนอะไรนะครับมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับที่พระเยซูคริสต์อธิบาย และก็ชัดเจนนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับคนประเภทที่หนึ่งคือในข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า คนประเภทที่หนึ่งคือ ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าในภาษากรีกนะครับคำว่าได้ยินคือการฟังนะครับฟังด้วยความตั้งใจ นะครับกลุ่มคนประเภทที่หนึ่งคือฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยความตั้งใจและก็จดจ่ออยู่ที่คำสอนของพระเยซูคริสต์ เหมือนกับเราทั้งหลายที่กำลังฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยความตั้งใจ แม้แต่ในพันธสัญญาเดิมนะครับได้กล่าวไว้ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อที่สามว่าจงเอียงหูของเจ้าแล้วมาหาเรา จงฟังเพื่อตัวเจ้าจะมีชีวิตและเราจะให้และเราจะทำพันธสัญญานิรันดร์กับพวกเจ้าตามความรักมั่นคงแน่นอนของเราต่อดาวิด พระวจนะของพระเจ้ากำลังบอกว่าให้เรามาหาพระเจ้ามาฟังพระวจนะของพระเจ้าและก็ประพฤติตามนะครับถ้าเราฟังถ้อยคำที่มาจากพระเจ้านะครับเพื่อตัวของเราเองจะมีชีวิต ไม่เพียงแค่ได้ยินได้ฟังเท่านั้น ที่สำคัญคือการประพฤติตาม ประพฤติตามคือปฏิบัติตามนำพระวจนะของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตของเราอย่างมีความหมาย นะครับ พระเยซูคริสต์กำลังบอกกับเราว่าการเชื่อฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์นะครับ ไม่ได้มีความหมายแค่การฟังเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่พระเยซูคริสต์ได้บอกคือการปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติคนประเภทที่หนึ่งเมื่อได้ยินได้ฟังและปฏิบัติเปรียบเสมือนกับคนที่มีปัญญา คนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา นะครับคำว่าผู้มีปัญญาในภาษากรีกหมายถึงอะไรครับหมายถึงผู้ที่มีความคิดหลับแหลมนะครับผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะครับสุขุมรอบคอบมีไหวพริบนี่คือคนที่มีสติปัญญา ที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ พระเยซูคริสต์กำลังบอกกับเราว่าคนที่ฟังนะครับ คำของพระเจ้าและปฏิบัติตามเหมือนกับผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา ศิลาคืออะไรครับ หินใช่ไหมครับ แข็งไหมครับแข็งเมื่อกระทบกับดินทราย ย่อมแข็งอยู่แล้วเอาหินนะครับ กระทบกับอิฐบล็อกก็ได้ลองดูนะอันไหนแตกนะครับ อิฐบล็อกแตกแน่นอนนะครับแต่หินได้ไหมแข็งแกร่งนะครับ ดังนั้นศิลาเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งและมั่นคงเปรียบเสมอกับ พระเยซูคริสต์ ชีวิตของเรานะครับสร้างนะครับไว้บนอะไร หลายคนก็บอกว่าสร้างบ้านไว้บนทองคำดีกว่านะครับไว้บนเงินไว้บนไม้หญ้าฟาง สิ่งเหล่านี้มันไม่มั่นคงนะครับสุดท้ายมันก็เสื่อมสลายสูญหายไปได้ แต่ถ้าชีวิตของเรานะครับสร้างไว้บนศิลา บนรากฐานที่มั่นคงนะครับคือพระเยซูคริสต์เราก็จะมั่นคงนะครับ เราเห็นว่าภูมิประเทศของปาเลสไตน์นะครับเป็นเนินเขาและภูเขานะครับที่ติดกับทะเลคนที่ไปอิสราเอลจะเห็นนะครับว่ามีลักษณะแบบนี้ มักจะมีลมแรงนะครับ และก็มีฝนตกหนักจึงทำให้เกิดน้ำท่วมได้ เมื่อฝนตกก็กลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยวนะครับแล้วไปยังสิ่งไปยังที่ต่ำแล้วมาสามารถที่จะทำลายสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้ นี่คือภาพที่สิ่งที่พระคริสต์ได้บอกกับเราว่าให้เราสร้างบ้านที่แข็งแรงนะครับและมั่นคงเป็นเรื่องสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเรานะครับ ทำไมเราเห็นถึงบริษัทใหญ่ๆนะครับเวลาก่อสร้างนะครับบ้าน นะครับตึกทำไมต้องตอกเสาเข็ม เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้บ้านนั้นเนี่ยมั่นคงและแข็งแรง ใช้ได้เป็นหลายร้อยปีเลยนะครับ ย้อนกลับมาดูว่าเราจะสร้างบ้านนะครับสร้างหลังคาให้แข็งแรงเพื่อที่สามารถต่อต้านกับฝนและลมได้ เวลาเราสร้างบ้านเราต้องสร้างผนังที่แข็งแกร่งเพื่อสามารถต่อต้านกับกระแสน้ำเชี่ยวได้ นะครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบให้เราได้เห็นว่ารากฐานนะครับของบ้านที่มั่นคงแข็งแรงนะครับสามารถต่อต้านกับฝนลมพายุได้นะครับในกลุ่มที่สองนะครับเราจะเห็นกลุ่มที่ได้ยินได้ฟังเหมือนกันแต่ไม่ ปฏิบัติตามเปรียบเสมือนกับพระคัมภีร์บอกว่าไงครับเปรียบเสมือนกับผู้ที่โง่เขลานะครับ คือผู้ที่ไม่สนใจไม่ใส่ใจพระวจนะของพระเจ้าและไม่ปฏิบัติตาม คนที่ได้ยินนะครับคำสอนของพระเยซูคริสต์และไม่ปฏิบัติตามเหมือนกับกำลังสร้างบ้านไว้บน นะครับ ไว้บนอะไร หาดทรายนะครับเมื่อฝนมาพายุมา บ้านนั้นก็ถล่มได้ นะครับพี่น้องที่รักครับผมอยากจะหนุนใจให้กับเราว่าเราต้องดำเนินชีวิตเหมือนกับคนประเภทที่หนึ่งก็คือ ได้ยินได้ฟังและนำพระวจนะของพระเจ้า นะครับไปปฏิบัติใช้เหมือนกับผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลานะครับบ้านนะครับในที่นี้เปรียบเสมือนกับชีวิตของเราสร้างบ้านไว้บนนะครับรากฐานที่มั่นคงก็คือบนพระเยซูคริสต์สดุดีบทที่สิบแปดข้อที่สองก็ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนนะครับบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นศิลาป้อมปราการและเป็นผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นศิลาเป็นพระศิลาซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์นะครับ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์เราจะเห็นถึงแม้แต่สดุดีบทที่สิบแปดข้อที่สองนะครับได้บอกกับเรานะครับว่าพระเจ้าทรงเป็นพระศิลานะครับเป็นโล่เป็นพลังเป็นกำบังที่เข้มแข็งให้กับเราเมื่อเราเข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระเยซูคริสต์นะครับในประการที่สองนั่นก็คือบอกว่าบ้านต้องเผชิญกับสภาพสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน บ้านก็คือตัวเรานะครับต้องเผชิญกับสภาพสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันในข้อที่ยี่สิบห้าและก็ยี่สิบเจ็ดนะครับวันหนึ่งวันใดนะครับเราต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อม พระคัมภีร์นะครับบันทึกนะครับบอกว่าฝนก็ตกนะครับน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็ปะทะบ้านนั้น ในตอนนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับให้เราได้ถึงการทดสอบต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้เชื่ออย่างเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการทดลองนะครับต่างๆบอกว่าโอ้ยไม่ต้องไปนมัสการวันอาทิตย์หรอกนะครับอยู่บ้านดีกว่า พระเจ้าอยู่ทุกที่นะครับนานๆไปที นะครับไปเดือนละครั้งก็ได้นะไม่ต้องไป นะครับการที่เรามาคริสตจักรเพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะมาพูดคุยสามัคคีธรรมกับพี่น้องทุกคนหนุนจิตชูใจกันนะครับให้กำลังใจกันอธิษฐานนะครับร่วมกันนมัสการพระเจ้าด้วยกัน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะกระทบเมื่อเราเกิดอะไรครับเกิดการข่มเหง จากเพื่อนร่วมงาน เกิดการข่มเหงจากคนในครอบครัวที่ไม่เห็นด้วยกับการที่เรามาเป็นคริสเตียนการที่เรามาเชื่อพระเจ้า เจ้านายหัวหน้างานอาจจะเล่นงานเราก็ได้ นะครับเกิดความอะไรครับเกิดความทุกข์ยากลำบากนะครับเกิดความทุกข์ยากลำบากในการติดตามพระเจ้าไม่มีความสุขเลยนะครับเจอแต่ความทุกข์ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวครอบครัวนะครับปัจจัยต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเงินทองนะครับทำให้เรามีความทุกข์ยากลำบากในการที่ติดตามพระเจ้า ในศตวรรษที่หนึ่งถึงที่สี่นะครับเราเจอถึงผู้เชื่อนะครับ เจอกับบททดสอบที่หนักมาก ภายใต้การข่มเหงของโรมนะครับเจอกับการที่ถูกใส่ร้าย เจอกับการที่ถูกสังคมรังเกียจและก็ถูกฆ่านะครับเพราะเชื่อพระเจ้า ย้อนกลับมาดูสิ่งที่พระคริสต์กำลังบอกกับเราว่า บ้านตัวเราต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ เกิดการข่มเหงทดลองหรือความทุกข์ยากลำบากเราจะรับมือได้ไหมถ้าบ้านของเราตัวของเราไม่ตั้งอยู่บนศิลาที่มั่นคงนะครับ พระเยซูคริสต์กำลังบอกกับเราว่าเราทุกคนต้องเจอกับฝน ต้องเจอกับลมต้องเจอกับน้ำที่กระแสเชี่ยว นั่นเปรียบเสมือนกับอุปสรรคปัญหาที่เราต้องเจอนะครับในทุกๆวัน ถ้าชีวิตของเราตั้งอยู่บนศิลา ชีวิตของเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ เราก็จะมั่นคงนะครับและเราก็จะ ต้านทานกับสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับฝนลมนะครับน้ำเชี่ยวเป็นอุปสรรคต่างๆนะครับ แต่แต่ถ้าเราตั้งอยู่บนหาดทรายนะครับ ที่ไม่มั่นคงนะครับ เจออุปสรรคปัญหาพระคัมภีร์ก็บอกว่าปะทะนะครับน้ำฝนลมแล้วก็ปะทะและก็พังทลายได้ และข้อสุดท้ายบอกว่าและการพลายการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่แสดงว่าบางคนอาจจะเจอกับมรสุมเข้ามาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาติดตามพระเจ้าได้นะครับบางคนอาจจะมีนะฮะประ ประการที่สามนะครับสุดท้ายก็คือพระเยซูคริสต์บอกให้เราสร้างบ้านนะครับบนรากฐานที่มั่นคง พระเยซูคริสต์ห่วงใยสาวกของพระองค์และผู้คนมากมายในเวลานั้นรวมถึงคริสตจักรสามแยกนะครับสมาชิกทุกคนว่าเวลาหลายคนอาจจะมี ตอนที่ลูกสาวกำลังโตแล้วนะหรือว่ากำลังคบกับใครอยู่นะครับบอกว่า ลูกถ้า ลูกจะแต่งงานนะครับลูกเลือกคนที่รักลูกนะแต่งงานกับผู้ชายที่รักลูกนะมีอาชีพที่บอกว่ามั่นคงนะครับมีอาชีพที่มั่นคงเพราะว่าเผื่อลูกโตขึ้นมาไม่ต้องลำบากนะครับเพราะว่าสามีอาจจะดูแลได้ นะ ก็เห็นถึงครอบครัวเมื่อวานเนาะโหเมื่อวานก็เป็นคนที่เป็นคนนะครอบครัวที่ดีมากนะครับซึ่งดูแลภรรยานะครับลูกนะครับ แล้ว เราจะเห็นว่าเออต้องรักนะครับต้องเลือกผู้ชายนะที่ดูแลเราได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับเราเห็นว่าบ้านนะครับที่อยู่อาศัยเราสามารถที่จะออกแบบได้ว่าเราจะเป็นแบบไหนบางคนซื้อบ้านว่าจะเอาแบบนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับตามใจชอบของเราและที่สำคัญคือเราเลือกชีวิตของเราก็เลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหน เลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่ไม่มั่นคงหรือว่าเลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่มั่นคงและก็ถาวรนิรันดร์นะครับนี่คือสิ่งที่พระคริสต์กำลังบอกกับเราว่าเราต้องสร้างบ้านสร้างชีวิตบนพื้นฐานอะไรที่มั่นคงนะครับ ในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เราต้องเผชิญกับปัญหามากมายนะครับปัญหาความสัมพันธ์นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความสัมพันธ์ถ้าเราไม่ดีนะครับถึงแม้เราจะพูดเก่งแค่ไหนเราจะทำอะไรเก่งแค่ไหนก็ไม่มีใครสามารถที่จะฟังสิ่งที่เราพูดได้เพราะเราไม่มีเพราะเรามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ไม่ดีนะครับเมื่อจะเป็นอ่า ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับปัญหาเรื่องการเงินที่เราต้องพบเจออยู่แล้วในทุกๆวันสุขภาพร่างกายหรือหรือแม้แต่ชีวิตคู่สมรสนะครับปัญหาในเรื่องธุรกิจการงานซึ่งเหล่านี้ ซึ่งเราต้องพบเจออยู่แล้วนะครับ และหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนเจออุปสรรคปัญหาหลายอย่างนะครับเหมือนกับเปรียบเสมือนกับลมเหมือนกับน้ำนะครับกระแสที่เข้ามากระทบชีวิตของเรานะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเราเรียกว่านะครับอุปสรรคปัญหาวิกฤตที่เข้ามานะครับเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่เราได้เห็นคือพระเยซูคริสต์เรียกร้องให้เราเนี่ยสร้างบ้านไว้บนรากฐานที่มั่นคงพระเยซูคริสต์กำลังบอกว่าให้เราเนี่ยมาวางใจและเชื่อในพระองค์นะครับ บ้านนะครับที่ถูกไว้สร้างไว้ที่บนรากฐานที่มั่นคงนะครับเหมือนกับการที่เราฟังพระวจนะของพระเจ้าพึ่งพาในพระองค์นะครับแล้วก็ทำตาม บุคคลเหล่านี้นะครับ สร้างชีวิตบนรากฐานที่มั่นคงคือคนเหล่านี้เมื่อเจออุปสรรคปัญหา เขาจะทำอะไรครับเขาจะวางใจในพระเจ้านะครับเขาจะวางใจในพระเจ้าขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเมื่อเจอวิกฤตต่างๆไม่เพียงแค่นำตัวของเราเองนะให้พระเจ้าทรงนำชีวิตของเราคนเหล่านี้คือพึ่งกำลังนะครับ ที่มาจากพระเจ้าในยามที่เราเจอกับความอ่อนแอ นะครับในยามที่เราเจอกับความอ่อนแอไม่มีใครเข้าใจเราเราเห็นว่าคนเหล่านี้สามารถที่จะพึ่งพานะครับกำลังที่มาจากพระเจ้าด้วยตัวกำลังของเราเองทำไม่ได้อยู่แล้วบางอย่างนะครับด้วยมนุษย์นะครับทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงลองดูสิครับโหเหนื่อยแค่ไหนนะครับคนที่เป็นครูก็เข้าใจนะครับเวลาสอน สอนเด็กนะครับก็เหนื่อยนะครับลองคิดดูหลายอย่างนะครับถ้าเราพึ่งกำลังที่มาจากพระเจ้าในยามที่เราอ่อนแอเราก็จะมีกำลังที่มาจากพระองค์นะครับอย่างที่คนเหล่านี้คือเข้ามาหาพระเจ้านะครับไม่ใช่หนีพระเจ้า เมื่อเจออุปสรรคปัญหาเราเข้ามาหาพระเจ้าหรือเราหนีพระเจ้า ถ้าเราเข้ามาหาพระเจ้าเราจะพบกับคำตอบและสันติสุขที่มาจากพระองค์แต่ถ้าเราหนีพระเจ้านะครับไปตามกระแสในโลกนี้ วิถีชีวิตแบบคนโง่เขลาในโลกนี้นะครับเจอกับอุปสรรคเจอกับความทุกข์ใจ สิ่งที่พระคริสต์กำลังบอกกับเราว่าจงมีชีวิตเหมือนกับคนที่มีปัญญา สร้างสร้างบ้านไว้บนศิลาสร้างบ้านสร้างชีวิตของเราไว้บนรากฐานที่มั่นคงคือพระเยซูคริสต์นะครับมีชีวิตที่เติบโตขึ้นในพระเจ้าตามพระวจนะของพระองค์ แล้วก็นำพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินนะครับไปใช้ในชีวิตของในชีวิตประจำวันนะครับอย่างมีความหมายและก็เกิดผลมากขึ้นนะครับจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้คำเทศนาของพระคริสต์นะครับเรียกร้องเราให้ มีชีวิตนะครับบนพื้นฐานที่มั่นคงนั่นก็คือพระเยซูคริสต์นะครับขอพระเจ้าทรงหนุนจิตชูใจและก็ให้กำลังใจกับพี่น้องทุกท่านนะครับในการที่ดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เราต้องติดสนิทอยู่กับพระเจ้าทุกวันทุกเวลานะครับถ้าเราติดสนิทอยู่กับพระองค์นะครับและพระเจ้าจะทรงนำและก็หนุนนำและก็ช่วยเหลือชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้านี้ สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้า คำเทศนาของพระคริสต์เป็นคำเทศนาที่ดีที่สุดในชีวิตของข้าพระทั้งหลาย เพื่อที่จะหนุนจิตชูใจ และก็เรียกร้องให้ข้าพระทั้งหลายที่จะ มีชีวิตที่ ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และมีชีวิตที่สร้างไว้บนศิลา รากฐานที่มั่นคงนั่นก็คือมีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์ ฟังพระคำของพระองค์และนำพระวจนะของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตอย่างมีความหมายและเกิดผลมากขึ้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเสริมกำลังอวยพรให้กับสมาชิกคริสตจักรสามแยกทุกท่านที่จะมีกำลัง ที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าที่จะติดสนิทอยู่กับพระองค์ในทุกวันเวลา ด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการนมัสการพระเจ้าในทุกวันเวลาและให้พี่น้องที่จะประกาศถึงความรักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้กับผู้คนมากมายได้รู้ว่านี่คือความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและข้าพระองค์ทั้งหลายจะประกาศความรักของพระองค์ไปสู่คนอื่นอย่างมากมายขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน